นะครับ ไปตามน้องฮักแพง ไปทำบุญกันครับ ครับ ไปดูน้อง ไปดูน้องฮักแพงครับ พาไปทำบุญกันครับ
ครับ พี่โบครับ พี่โบ พี่โบอยู่ตรงนี้ไหมครับ พี่โบครับ ขอพบแป๊บหนึ่งพี่โบ
คนน้อยอยากได้หยังเนาะครับ สวัสดีครับ
ตะลึงเลย
นะครับ
จำบ่ได้เลยหนู
โอ้ย เสียงดีกว่าเก่า
ว่าเป็นผู้ใดนี่
เสียงดีกว่าเก่าเลย ใส่แว่น
ตายมาก่อนล่างเลยป้าดโธ่ มาแต่อุบลบ่ได้มาถามเพิ่น
สวยป่ะครับ สวยป่ะ
สวยมากเลยครับ
พร้อมคือคนหลายบ่นี่
โอ้ แต่ใส่แว่นมา
เอ๊ะ โอ้ บุ๋มบิ๋มกับเอฟซีมา ฮะ เสียงแค่
วันนี้ว่าจะสามมื้อแล้วก็ถาม
เพิ่นย่านอันเอียงเขาย่านแป้งเขาตายยามมื้อเช้านี่
ทีหลังก็บ่ใส่อันนั้น อันชุดนี้ไงไปใส่
แล้วมันเขาเล่นสงกรานต์อยู่บ่วันนี้
เล่นค่ะ
โอ้
มื้อเช้านี่ก็ม่วนมา
เออ มารออยู่นี่เนาะ รออยู่หนองคายเนี่ย
จ้า เพิ่นขอครูสามมื้อ เล่นสงกรานต์มื้อเลยนะ เออ นี่กันน้ำกันแป้งได้นี่
เออ อันนี้สวย
อ่ะ 50 จบ
โจกอ่าน
หน้าจอป่ะ ไป ลูกบอกให้ถ่ายรูปให้ไปกดปิด
บดปิด
<laughs>
โอ้ย
บอบอก
โอ้ย
ตะกี้หนูเคยเห็นสองรอบ
อ๋อแต่มันยังบ่ทันสิคุ้นมือเลย
แมนแมนค่ะลูกบอกว่า กดถ่ายรูปโคกให้เนี่ยกดตัวไหนที่ไปกด
ก็ FC น้องก็มาขอถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้ยีพาเนาะ นี่ครับแม่แมมบนนี่บนนี่ไปหลวงพ่อพระไสย
นี่เข้านี่พี่ปุ้ยเข้านี่ก็ได้
นี่ นี่เดี๋ยวนี่เขาตรงไว้เนี่ย เดี๋ยวพาน้องไปทำบุญกันเนาะครับไหว้หลวงพ่อพระไสย โอ้ แม่แมมโทรศัพท์ร่วง
น้อยบ่ปิดบ่ปิดสิให้แม่
เออบ่ปิดเนี่ย
ปิดจังไหนก็สิ
ได้ครับพาไปดูคนหน่อย ทำบุญนะครับ
ขอบพระคุณอนุโมทนา นะตรงนี้เราก็เป็นกิจกรรมเติมเต็มให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าใจได้ทราบนะครับในกิจกรรมของวัดโพธิ์ชัยได้มี ได้เป็นที่รู้แล้วว่านะครับ มีการซื้อที่ดินถวายวัดมีการบูชาวัตถุมงคล มีการที่จะร่วมสะเดาะเคราะห์เติมพลัง นะครับให้กับเราให้กับครอบครัว นะครับ แล้วก็ทำบุญตักบาตรวันเกิดตักบาตรพระ นะครับ108นะครับ เสียงสัญญาณเสียงเคาะระฆังเสียงกลองเสียงคลิก ก็เสมือนว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัวแทนของพระองค์ก็คือองค์หลวงพ่อพระไสยนี่แหละรับสร้าง รับซื้อนะครับ ของบุญของกุศลที่พี่น้องได้ตั้งอกตั้งใจทำมาแล้วก็ขอให้สมความมุ่งมั่น
ครับ มาทำบุญเนาะ นำกันกับน้องเด้อครับ
อายุก็ขอให้มีอายุความงามวรรณะเลิศเป็นสง่ามีราศี สุ ใส่หมวกก็แล้วกันเนาะขอกันเนาะเข้าเคหสถานอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไร้ราคีพลังสุขภาพแข็งแรงแจกพลังด้วยเถิด สาธุ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอความกรุณานิดหนึ่งครับแม่จ๋าพ่อจ๋า
สาธุ สา
ถอดหมวกถอดหมวก ถอดหมวกอ่ะขอเชิญเลยนะครับภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อใหญ่ เป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อใหญ่ เป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อใหญ่เนาะเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อใหญ่คุณพ่อคุณแม่ ขอเชิญเลยนะครับเรา เราส่งน้ำเราส่งน้ำที่นี่เราส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานบางคนเดินทางมาจากไกลโดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือทำการแสดงอยู่ที่ไกลเดินทางมากราบมาไหว้หลวงพ่อพระไสย พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไกลต่ออันนี้ถือว่าเดินทางไกล100 กว่ากิโล 200 กว่ากิโล
มาดูน้อง ไหว้พระทำบุญนะครับขอพร
ขยับเข้าไปนะครับขยับเข้าไปนะครับคุณพ่อคุณแม่อธิษฐานดอกไม้วางที่พาน ดอกไม้วางที่พานดอกไม้วางที่พาน ดอกไม้วางที่พานดอกไม้วางที่พานคุณพ่อคุณแม่ที่รักและเคารพตอนนี้น้องฮักแพงเนี่ยน้องฮักแพงนะเสื้อสีชมพูเนี่ยน้องฮักแพงพร้อมกับคุณแม่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับน้องฮักแพง ทำไมโฆษกทั้งโลกโฆษกและแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ น้องฮักแพงนี่น้องฮักแพงนักร้องดาวรุ่งคนอีกคนหนึ่งของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนหนึ่งนะครับมีน้องฮักแพงเนี่ยมากับคุณแม่มากับผู้จัดการส่วนตัวนั่นคือคุณแม่มากราบสักการะบูชาหลวงพ่อพระไสยมาหดสงขอพรองค์หลวงพ่อพระไสย
ครับ
มาแล้วน้องฮักแพงมาแล้วครับ
คลิปนี้จบแล้วเพียงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบ่าวทูลสาวจอยด้วยครับขอบคุณครับ
คุณพ่อคุณแม่มา แล้วก็เอาน้ำพุทธมนต์เนี่ยไปส่ง